สวัสดี FC แฟนช่องมาแห้งครับผมเนาะร่วมกับบ่าวอีสานเนี่ยพี่น้องเด้อแอดมินมาแล้วพี่น้องเนาะได้มาแล้วด่วนสุดๆสำหรับแนวทางเนาะแนวทางลาวพัฒนาเย็นนี้ครับผมวันที่30เด้อพี่น้องเด้อเอาอันนี้เป็นงวดที่ผ่านมาพี่น้องแนวทางของปู578เพิ่นฟันที่2หลัก10เด้อพี่น้องบนล่างเข่าเลยทั้ง22ทั้ง29งวดวันพุธที่ผ่านมาครับผมเนาะสำหรับวิ่งขาดปั้ดกะเขาเรียกวิ่งนะพี่น้องเด้อคนจับคู่ให้กับ26เนาะแต่เรียกวิ่งวิ่ง2เด้อพี่น้องก็เข้าครับผมเนาะแต่ว่าของปู578นี่เข้าเต็มๆเลยทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะพี่น้องทั้ง22ทั้ง29เนาะเอางวดนี้มาแล้วครับผมเนาะมาด่วนเลยพี่น้องเด้อใครที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมของปู578ครับผมเนาะก่อนใครเลยเนาะปู578เนาะก็มีแอดมินเจี๊ยบพโลกไปแล้วละตะเวนบุญเนาะพี่น้องคนบ่ปูให้มากประมาณ5 โมงเย็นนะพี่น้องเด้อเนาะปูลาวปู578เนาะวันนี้เอาขอให้แห้งๆมาป่าน้ำกันเนาะฟัน8ครับผมเนาะหลัก10บนล่างเน้นครับผมเนาะเน้น8หลัก10เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อส่วนมากสูตรปูสิมาให้สั้นเนาะที่ปูให้มากก็คือ8หลัก10ครับผมเนาะเน้นเลยอย่าไปจับใส่หลักอื่นก็คือ8หลัก10อย่างเดียวพี่น้องแต่ว่าปูก็ให้รูดเลยเนาะปูให้รูดเลยสำหรับแนวทางลาวพัฒนาครับผมเนาะปูให้รูดครับผมเอาแต่80พุ่นละพี่น้องเนาะแต่80เนาะ81ก็คือเอา8หลัก10 82 83ครับผม84เนาะ85 86 87ครับผมเนาะก็คือ8หลัก10เน้นเท่านั้นแหละพี่น้องเนาะผู้ให้เน้นทั้งสี่ 8 8 8 9ครับผมเนาะ เอารูดเลย บนล่างพร้อมพี่น้องเนาะ ว่าในงวดที่ผ่านมาเอาเขาทั้งบนทั้งล่างคือกัน มีโอกาสมาหมดสุดโตเนาะ แต่ว่าปู่กะเน้นให้มาเนาะ ปู่เน้นให้มาเด้อพี่น้องเด้อ ปู่เน้น แต่ว่าผู้ใดอยากรูดก็รูดได้เลยเนาะ แต่ว่าปู่ก็เน้นมาให้อยู่ สิว่าหลายก็บ่แม่นพี่น้องเนาะ ปู่เน้นให้ชุดนี้ ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ เมื่อวานปู่ก็เน้นให้เนาะ ก็เข้าตัวเน้นอยู่พี่น้องเนาะ ปู่เน้นให้สามชุดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ผู้ใดบ่ไว้ใจกะรูดเลยเนาะ รูดเลย 80 ฮอด 89 เลยพี่น้องเด้อ เฮาจั่งมาเน้นเอา เน้นหนักสามคู่สามหางนี้เนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาครับผมเนาะ เอามาช้าแต่ว่าก็ลงให้เหมือนเดิมครับผมเนาะ เอาพี่น้อง มาต่อครับผมกับชุดลาวครับผม อีกท่านหนึ่งเนาะ พูดไม่พูดถึงไม่ได้ครับผมเนาะ มันมาค่ำครับผมเนาะ แต่ว่ากับลงให้ FC คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ลาวขาดปัดครับผม เพราะว่าเพิ่นกะให้มาค่อนข้างที่แม่นยำคือกันเนาะ ก็เลยถือโอกาสลงให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังคือกันเนาะ สำหรับในวันที่นี่แหละพี่น้อง อีกจักหน่อยก็สิออกแล้ว แต่ว่าแอดมินก็ลงให้คือเก่าเนาะ งวดนี้เพิ่นวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลาวขาดปัดให้วิ่งมา วิ่ง วิ่ง 3 กับวิ่ง 4 ครับผมเนาะพี่น้อง ผู้ใดอยากวิ่ง แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นเนี่ยบ่ทันหลุดจักงวดเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ว่าหันกับเขาคือกัน วิ่ง 2 เนาะ แต่ผู้ใดอยากวิ่ง 3 ก็ได้ อยากวิ่ง 4 ก็ได้เนาะ สำหรับแนวทางที่เพิ่นให้มา แต่ว่าเพิ่นก็จับคู่ให้คือเก่า สี่หางคือเก่าพี่น้อง สี่หาง ห้าหาง บางงวดก็ห้าหางเนาะ บางงวดก็สี่หางเนาะ ก็ให้พิจารณาเอาไปกลับพร้อม บนล่างพร้อมแหละพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่รอคอยเนาะ มินได้มาด่วนๆ เอาตัวใหญ่ๆ จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอา นี่ 83 ครับผม 83 แล้วก็ 8 83 84 พี่น้องนะเพราะว่าวิ่ง 3 วิ่ง 4 แล้วก็มี 53 วางวันพุธที่ผ่านมาจับคู่ให้เพิ่นเน้น26แล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าไปออก29แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นก็ยังบ่หลุดเนาะตัวชุดนี้บ่เน้นเด้อพี่น้องบ่มีเน้นเนาะเพราะว่าเพิ่นให้หน่อยชุดแล้วถือว่าให้มาหน่อยชุดต่อไปกลับได้แต่ว่าบางงวดจะออกตรงๆเนาะก้อนนั้นก็ออกตรงๆแล้วก็ส่วนมากจะเป็นล่างด้วยส่วนน้อยขึ้นบนครับเนาะเพิ่นมีหาตัวเด้อพี่น้องเด้อมีตัวกันให้พร้อมจักหน่อยงวดนี้เนาะเพิ่นฝากมาวางสั้นเป็นตัวกันเนาะแต่ว่าชุดเด่นๆก็คือชุดนี้ 3-4 ตัวนี้เนาะพี่น้องเด้อฝากไว้พิจารณาเบิ่งว่ามีตัวเน้นไม่มีตัวเน้นให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเพราะว่าเลขหน่อยอยากตรงก็ตรงอยากกลับก็กลับอยากบนก็บนเนาะอยากล่างก็ล่างให้พี่น้องเด้อเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆ FC ที่ติดตามเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แนวทางตอนกันเนาะครับเนาะแล้วก็ทีมงานมาแห้งเนาะเอาไปกดติดตามได้เพราะว่าอาจจะมาคำเนี่ยแต่ว่าก็มาให้เพราะว่าลงให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมเนาะเอาอันนี้ของผู้578เอาไปเทียบเบิ่งกันพี่น้องเอาไปเทียบใส่กันดูเนาะเพราะว่าแอดมินโลกให้สองเจ้าเท่านี้เนาะเพราะว่าหลายก็นี่ก็ทำมาท่านอันนี้ก็มาคำแล้วล่ะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอครับผมชอบท่านไหนของปู578กับวิ่ง8ที่กันเนาะพี่น้องพิจารณาเอาให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อขอให้มีโชคมีหมันปูส่งมาให้อยู่พี่น้องของปู578กับไอแอดมินมาเขียนให้เนาะเอาผู้ใดมีโชคมีหมันก็อย่าลืมนะล่ะปูว่าเนาะอันนี้ชุดลาวขาดปั้ดครับผมเนาะพิจารณาเบิ่งมี3หาง4หางเนาะตัวกัน มักตัวได้จับตัวนั้นเอาพี่น้องนี่ของปูเนาะ นี่ของปู่ปู่ส่งมาให้ก็เป็นลักษณะนี้แหละพี่น้อง ลักษณะนี้เนาะเอาแคปหน้าจอเอา อันนี้ของปู่578เนาะ นี่แหละ เนาะ เอาตามนั้นเลยพี่น้องเนาะ ขอให้มีโชคมีหมานำกันครับผม เอา สองทุ่มครึ่ง ขอให้ร่ำร่ำรวยๆทุกคนครับผมทีมงานผู้ใดเข้ามาติดตามทั้งสองครับผม สวัสดีครับ เนาะโชคๆมันๆอย่าลืมเลยพี่น้องเด้อทีมงานมาให้กดไลค์กดแชร์ เนาะเป็นกำลังแรงใจกับทางช่อง เนาะ เอาโชคดีมีชัย ทุกคู่ทุกคนครับผม